กราบทักทายสบายดีพี่น้อง ป้าโธ่ มื้อนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย สาวมีกับน้องซุกพากันแต่งเฮ็ดอันเครื่องแก้ราหูแดงให้แม่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้ว เมื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าอยากกินแนวอันเปรี้ยวๆ ปาก ก็เลยไปอันต่อยเอามะยม มะยมอยู่หน้าบ้านพี่น้อง โห เป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง สาวมีสิมาตำ ตำใส่น้ำปลาแดกนัวๆ โอ้ย น้ำลายไหล คิดอยากพี่น้องเอ้ย อยากแนวเปรี้ยวๆ นี่ ตำประมาณจานหนึ่งนี่แหละพี่น้อง พอดีอันชื่นปาก ตำใส่มะเผ็ดสองหน่วย แล้วก็ใส่น้ำตาล ตัดส้มหน่อยหนึ่งพี่น้อง บ่มีหยังหลาย ตำอันมะยมส่ำนี้พอ ใส่น้ำปลาแดกนัวๆ น้ำปลาร้าของสามีนั่นแหละ เรียบร้อย เอามะยมลงครกพี่น้อง พูดมาแล้วน้ำลายไหล บัดนี้ ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วเด้พี่น้อง กินตำแล้วก็สินึ่งข้าวแล้วบัดนี้ มะยมกับน้ำเยอะนะ น้องซุกยังซ้ำมันใบพลู ยังห่อพลูอยู่พี่น้อง ยังบ่แล้ว ยังหน่อยหนึ่ง
โอ้ย เมื่อยขนาด
เมื่อยขนาดพี่น้องเอ้ย เจ็บแอว ตั้งแต่ผู้กินข้าวเที่ยงแล้วเราเริ่มเฮ็ดค่ะ ป่านนี้ยังบ่แล้วเลย ถ้าเบิ่งเด้อตอนน้ำปลาร้าลงนะ โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้อง มา น้ำปลาร้าลงบัดนี้ พี่น้อง น้ำปลาร้าหอมๆ ลงไป เป็นยังไง กลิ่นเตะจมูกเลยว่าซั่น ปลาร้านี่หันลงครกแล้วหอมเลยเด้ ยั่วชวนหิวเลยเด้ พอดีเลย
เข้าแถวน้ำลาย
พอดีเป๊ะ สมัครแล้ว น้องซุกผัดเจ็บปากบัดนี้
กินน้ำกับกินบ่ได้บ่
แขวแตกพี่น้องแขวแตกยำตีนไก่
ฟันแตก
ฟันแตก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มามามาพี่น้อง
เว้าปันคนลิ้นไก่สั่นได้บัดนี้เจ็บปาก สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยปิดท้ายอีกหน่อยหนึง เฮ็ดจะรวยจะหลอกอันนี้ใบโพใบมังมีอุ้ย
พี่น้อง
น้ำลายไหล
ตำมะยม
โอ้ย กินพอกินได้ก่อน
มะยมเฮามันบ่ส้มแห้ง
นมตัวนี้ค่ะแซ่บบ่ส่งแต่ถ้าสู้กันเจ็บปาก
แม่
เว้าหลายผัดฟันบาดลิ้นเว้าหลายผัด เพราะว่ามันคมบางทีมันแตก
แต่อีบาปน้องซุกพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นยังไปหาหมอ
มันคมมันแตกนะพี่น้องมันแตกครึ่งนะ
ฟันหักครึ่งแบบนี้เนาะ ใครจะบ่แซ่บ
มีแห้งยาวๆ คือส้มใช่
แซ่บแซ่บ
<coughs>
เออมีกินเผื่อ <laughs> มันจะกินน้ำอีก
คืออยากส้มดีแต่มีมังยม
แม่น บ่มีมังยมก็มากระทัน มะขาม มีหลายอย่างอยู่
ปลาแดกอันนี้ต้องเข้ากับตำ ตำหมักไม้ตำหมัก หมักตองหมักกล้วยหมักยม
กินนี่ก่อน
อืม บ่ส้ม
กินแล้วสื่นปาก ครับ
พากันนมเห็ดอะไรเนี่ย ถึงค่ำ
โอ้บ่ได้พักเลยก็ยังเพื่อสิแล้วสองคน
อืม
ปีแต่เก่าสามคน สาวซุกตัวเกียวน้องน้อย
อืม
แม่หวาก็เป็นผู้ตัดอันต้นกล้วยให้กระทง
อืม
สามคนก็ยิบ นี่สองคนมันก็เลยช้าเนี่ย
คิดยากพี่น้องถึงแล้วแซ่บ
อืม แซ่บเลยมังยมบ่ส้มแฮง
อืม สามีมักกินตำต้องไปเปิดร้านขายตำ
อืมแม่น
กินได้ทุกวัน
อดทนอีกนิดใกล้สิแล้วแล้ว เขาบ่ได้เผ็ดปานใด
แต่เอาเพชรสองมาก เอาบ่เจ็บปากอะเนาะ
เขาบ่จะปัง เบิด
กินสมอยาก
อืม
แซ่บๆพี่น้อง
เบิดบ่
เป็นต่อหลังไม้หมดแน่นอน อยากพี่น้องมันแห้ง นั่งตั้งแต่บ่าย
อืม
จนค่ำ
บ่ได้กินส้มกินแซวเนาะ
ง่วงเหงาแล้วบัดนี้
อืม
เมื่อย
กินให้ซื่นปาก
จับจมเข้าไปไม่แห้ง
อืมแซ่บอีหลี
ผ่านบนแต่ในเพิ่นนั่นแหละ
แม่น
วันนี้ก็สินับเลยพี่น้องว่าครบ
นับบ่ครบเบิดทุกอย่างแล้วบ่เนาะ
หรือบ่ครบแล้วก็ จัดไว้
อืม
มื้ออื่น ตอนบ่ายจังได้ไป มื้ออื่นตอนเช้ายังมีเวลาเฮ็ดกระทง สามีก็สิเตรียมดังไฟนึ่งข้าวอุ่นข้าวพี่น้อง
อืม
ประมาณนี้เลยคลิปนี้ค่ะพี่น้องเอ้ยส้มยังบ่ได้ทิ่มเด้อนี่พี่น้องสิเล็มกินอยู่
อืมเอาไว้
แซ่บหลาย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยมาทักทายพี่น้องยามแลงๆพากันเฮ็ดอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อืม
จนค่ำ
แม่น
เอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องไว้พบพ้อกันในคลิปต่อไปฝากพี่น้องให้กำลังใจสาวหมีกับน้องสาวหน่อยเด้
ค่ำเลย โดย
อสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย จกข้าวใส่หวดก่อนพี่น้อง ไฟแฮงพี่น้อง คั่วหมากกะบกก็ย้านมันไหม้ ไหม้ก็บ่แซ่บ คั่วหมากกะบกต้องไฟอ่อนๆ เนาะ สามีก็เลยสิอุ่นข้าวก่อน คิดอยากอันนั้นเด้พี่น้อง ข้าวจี่ทาไข่หั้นนะ ตอนดึกๆ เนาะ แต่มื้อนี้น่าสิบ่ได้อันนั้นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่ำแล้ว อุ่นข้าวเย็นพี่น้อง น้องโตเกียวนึ่งข้าวมาให้ กินสองคน เหลือหลาย กระติบน้อยอีก นี่พี่น้อง ข้าวสองติ๊บ มีมด มดก็กินเลย มันเล็กกว่าเรา เรียบร้อย ปิดฝา ขึ้นอายแล้วพี่น้อง ติ๊กก่อน นี่ อุ่นอีกแป๊บหนึ่งพี่น้อง สิบ่อุ่นนานเนาะ ย้านเพิ่นเหนียว สุกแล้วพี่น้องข้าวค่ะสามีสิเอาไปใส่ติ๊บเลยบัดนี้ สุกแล้วพี่น้องบัดนี้ ใส่ติ๊บเลย อ่อนนิ่ม อ่อนนิ่มนุ่ม น้องซุกเอา
ใส่ดีกว่า
เนี่ยเอามาเฮ็ดกินแล้ว ข้าว อ่อนนุ่มหอม ข้าวใหม่ พี่น้องวันนี้สิคั่วกระบกก่อนบัดนี้
อุ่น บ่มากระบอกหลายเอาหมาลงไปให้ยายจ่อยกินนี่ <laughs> ใช่
บ่ เอามาแล้วเนาะ
แม่เอามาแล้ว พอดีอัน
พี่น้อง มักบกหั้นนะ
เพิ่นเอามากระบอกมาแล้ว
มักกระบกเอามาแลกอัน
หมาเนาะ
มาน้อยเฮา พอดีเลยคั่วยำยำแลง
ว้าบักหลาย
กินได้หลายมื้อเลย
เพื่อสิผ่าได้ซำนี้
ติ๊บข้าวเฮาเอาหวนเฮาเอาใส่ตู้ไว้ ยันเบสอะ
แม่น เป็นไก่มาสับ
ข้าวนึ่งไหม้แซ่บพี่น้อง
เอามีดมาบ่
หอม
ขัวใส่เฮ็ดหน่อยหนึ่งกับมักกะลี มันบ่มีโอ้อยู่บนโต๊ะเทิง
มีอยู่มีล้างเมื่อกี้ มาแต่คอกรถ พี่น้อง คั่วกระบก เฮามักเลยเนาะข้าวคั่วกระบก
มันก็มักกินแต่น้อยพู้นิ้วเกือบขาด
บ่จักมักบ่มักมึงพี่น้องรอยแผลเป็นนี่
อืม
นิ้วเกือบขาดไปกับอัน ผ้าแล้วนี่รอยนี่พี่น้อง
ไผก็น่าสิเคยโดน
เกือบนิ้วขาด
<laughs>
<laughs>
ตอนผ่าแล้วก็โอ้ยหลุดปกใส่มือ ความแซ่บค่ะ
น้องสุกกำลังอันนั้นพี่น้องหั่นผักเอาไว้คั่วยามแลง
แม่น
มีข้าวแล้วขาดกับข้าว คั่วกระบกก่อน สุกแล้วพี่น้องมากระบกเฮาประมาณนี้เลย หอมๆ คั่วไปกินไปพี่น้อง คั่วให้เพิ่นแห้มๆเวลากินมันจั่งหอม มันพี่น้อง